เราต้มหัวกะทินะคะ แล้วเราก็ใส่ถั่วลิสงคั่ว ต้มไปให้เดือด สักพักหนึ่ง เมื่อเราต้มกะทิกับถั่วลิสงจนเดือดสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไป ก็แล้วแต่ค่ะว่าใครจะใส่เนื้อใส่หมูใส่ไก่ หรือน่องไก่อะไรก็ใส่ได้หมดนะคะ แต่นี่ในตู้เย็นมีหมูสามชั้นกับสันคออยู่แล้วก็ เอาไปใส่ เนี่ยหั่นหมูให้เป็นชิ้นเต๋า แบบนี้นะคะ ละลายส้มมะขามใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำพริก มัสมั่นลงไป นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำพริก ลงไปแล้ว เดี๋ยวรอให้เขา ละลายเข้ากัน
อยากเป็น
น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วเราก็ หมูเปื่อยแล้วเราก็ใส่มันลงไป ตุ๋น คือมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยเขา จะนิ่มเร็ว ก็เลยรอให้หมูเปื่อยก่อนดีกว่า แล้วค่อยใส่